สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับรถกระบะ4ประตูอีกหนึ่งคันนะครับ ราคาไม่แรงน่าใช้นะครับ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะครับจะเป็น นิสสันนะครับนาวาร่านะครับตัว Caliber นะครับตัว 2.5 VL นะครับตัวนี้ ปี 2014 แต่จด 16 นะครับ อันนี้แจ้งลูกค้าไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่ได้หลอกแบบว่าจะเดี๋ยวจะมีการหาว่าเราหลอกลูกค้านะครับ ตัวนี้ปี 14 จดทะเบียนปี 16 นะครับ เท่ากับรถเอามาใช้ปี 16 นะครับ ผลิตปี 14 นะครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ ปี 16 นะครับ นี่ นะครับ ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับ ตัวนี้ นี่ ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟ daylight ตรงนี้มาแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับ สวยนะครับไฟตัดหมอก กระจังหน้าโครเมียม นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ก็สวยนะครับ ราคาไม่แรง ครับ4ประตูนะครับที่ ใช้งานน้อยนะครับนี่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ ในราคารุ่นเดียวกันนะครับ อย่างพวก4ประตูนะครับ ปีเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะถือว่า ถูกนะครับ แล้วก็คุ้มนะครับ รถใช้งานดีราคาถูกกว่า นะครับ นี่นะครับนาวาร่า NP 300ตัว VL นะครับ ก็จะมีกล้องอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถอย เป็นสีดำนะครับ ตัวสีดำค่อนข้างหายากนะ เรานานๆจะได้เข้ามาทีนะครับ ตัวสีดำส่วนมากจะได้สีขาว สีส้ม นะครับ หลักๆเลยนะครับ พวกนาวาร่า เดี๋ยวดูภายในรถและเลขไมล์กันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงนะครับ แถมเบาะไฟฟ้าอีกต่างหากนะครับ แต่เป็นเกียร์กระปุกนะครับ ตัวนี้ นะครับ6เกียร์ เลขไมล์ 80,000นะครับ81,019 กิโล นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ จอเป็น Kenwood แล้วนะครับ เบาะหนังดำด้ายขาว นะครับ ด้ายเทานะครับสวยๆเลยนะครับ ใหม่ๆ นะครับ ภายในนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ สภาพ ผมให้ประมาณ 90% เลยครับ 90 กว่านะครับ ภายใน สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเบาะหนังเนี่ย ใช้งานน้อยมากนะครับ แอร์หลังนะครับ ภายในนี่แบบว่าไม่มี รอยขาดสึกอะไรเลยนะครับ มีพรมกระดุมมาให้แล้วนะครับ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับ ก็ยางแม็กเดิมโรงงานนะครับ บันไดเหยียบขึ้น นะครับ สีดำค่อนข้างหายากนะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ ตัวนี้นะ นาวาร่านะครับ นิสสันนาวาร่านะครับ ตัว Caliber นะครับ 2.5 VL ลูกค้าท่านใดนะครับ หาอยู่นะครับ เป็น4ประตูนะ มาได้เลยนะครับ ราคา 529,000 นะครับ ปี 14.16 นะครับ นี่ ราคาไม่แรงนะครับ นะครับใครสนใจก็ทักมาเบอร์ผมนะครับ 0895154102 หรือกดที่ลิงก์ ID Line มาได้เลยนะครับเซลนุนะครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็อยากบอกว่าก็สวยนะครับราคาไม่แรง โอ้นี่รถ สีดำนะครับหายากด้วยนะครับ ลูกค้าบางท่านชอบสีดำ ชอบสีดำมากนะครับชอบแต่ถ้าไม่ใช่สีดำนี่คือไม่เอาเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม